สวัสดีครับ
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 ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ WakeUpThailand นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆที่นี่ทาง
ครับ
Voice ที วี นะครับสวัสดีครับพี่ถึงนะครับ
ครับ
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 สวัสดีอาจารย์พิษนะครับ
ครับผม
อันนี้ใหม่ๆจริงๆคือเราก็เขย่าสูตรอีกแล้ว
ครับ
ทำไม
อ้าวก็เราไม่เคยมานั่ง wake up กันแบบนี้เท่าไหร่
อ๋อไม่เคย
ครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้
วันวันหยุดนะครับผมเลยมามาแทนชูวัฒน์ด้วย
ครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา
ครับ
เดี๋ยวนะ
งดเหล้า
อาจารย์พิษจะอาจารย์พิษจะไม่
นี่พี่พี่ถึกมาแนวนี้เลยไงเขาภาษาว่าไม่รู้แต่ความสำคัญคืองดเหล้าก่อน
งดงดก็ก็
เอา
อ่า
ควร
ก็ประยุทธ์เขางดเหล้าตั้งแต่เช้าครับบอกให้งดเหล้าตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
งดเหล้าเข้าพรรษาจริงๆมันต้องงดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ขายแล้ว
จริงๆมันเขาไม่ขายตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า ว่าไงนะเมื่อกี้ถามว่า
ผมไม่ผมจะถามว่าอาจารย์พิษจะตัดสินใจในการใส่ไม่ใส่หน้ากากในรายการตอนนี้ผมเข้าใจว่าอาจารย์พิษเนี่ยถือว่าถือว่าตนเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
ใช่
ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่าเผอิญผมยังคึกอยู่ เพราะว่า
อ๋อ
ผมเพิ่งฉีดเข็มห้าไปเมื่ออาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่แล้วเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นเลยมั่นใจ
เออผมนี่แอสเอ่ออะไรนะซีโนแวคสอง
มั่นใจมั่นใจ
ครับ
แอสตราหนึ่งโมเดอร์นาสอง
โอ้โห
ใช่ไหม
นี่สูตรพิสดารพอๆกับ
เอาหกไหม
ฮะ
สูตรยิ่ง
พร้อมนะพร้อมแต่เผอิญเพิ่งฉีดโมเดอร์นาครบสองแล้วก็ผมเพิ่งไปเยอรมันกลับมาได้สักสามสี่วันไม่มีอาการฉะนั้นผมก็คิดว่ายังแข็งแรงอยู่
อ่า แต่นี่คือกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นซึ่งเป็นดงแห่งโอมิครอน บี เอ จุดห้า
มันไปทุกที่แล้วผมอยู่ไปเยอรมันเขาก็ไม่ใส่กันแล้ว
ครับ
แต่ผมใส่นะแต่เผอิญในห้องประชุมต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
เนื่องจากมันมันตรงข้ามกับเราไงใช่ไหม
อืม
อย่างเยอรมันข้างนอกมันอาจจะหนาวหน่อยข้างในมันจะอ้าวถูกไหม
อืม
ยิ่งใส่หน้ากากอีกคือไปกันใหญ่พูดกันไม่รู้เรื่องไง
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดอย่างเมืองไทยมันหนาวพออย่างเงี้ยใส่หน้ากากมันก็อาจจะโอเคไง
ครับแล้วก็อาจารย์พิษน่าจะมี hybrid immunity เพราะฉะนั้นก็น่าจะน่าจะปลอดภัยนะฮะ
ไม่รู้ว่าผมเอาคุณปื้มเป็นหลักอ่ะ
ครับครับผมก็ยังโอเคอยู่เสียงผมมันไม่ค่อยเต็มที่แต่ว่าผมไม่มีโควิดนะฮะคราวนี้
คือไม่มีใครเชื่อนะเรื่องเนี้ย
ครับ
ทุกคนเชื่อว่าคุณปื้มเป็นแต่คุณปื้มไม่บอก
มันมันต้องจิ้ม มันมันต้อง
<laughs> เป็นไปแล้วหายไปแล้ว
ใช่หลายรอบแล้ว
มันต้อง
ไม่บอก
ด้วย
ฮะจิ้มจมูกกลางรายการนะฮะก็แต่ว่าวันนี้มันมีประเด็นเรื่องการเมืองเข้ามา
เอาก็
ยังไงครับ
โดยที่หลังจากที่มีการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางเนี่ยนะฮะแล้วก็
ครับ
ฝั่งร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเขาไม่ได้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เขาส่งลงเนี่ยนะฮะ
แพ้ คือจากที่ได้อยู่แพ้
ใช่แล้วก็ก็เลยมีประเด็นตามมาเยอะว่าตกลงแล้วเดี๋ยวเขาจะทำยังไงกับชีวิตทางการเมืองของเขาต่อแล้วตามกำหนดการเนี่ยผมจะรายงานเหมือนคุณธรรมนัสนี่เป็นระดับซูเปอร์ วี ไอ พี เลยนะก็คือต้องตามว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรบ้างวันศุกร์ที่จะถึงนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วก็จะเข้าพบบิ๊กป้อมที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
อืม
ตามข่าวก็คือแกจะไปกราบลา
ลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาล
เพื่อไป อ่าจะจะจะขนพรรคพวกเนี่ยไปอยู่ฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการ
เหรอ
อันนี้คือวันวันพรุ่งนี้เสร็จ
แล้วมันมันคืออะไรประเด็นคือจะเป็นฝ่ายค้านที่
แล้วแล้วประเด็น
อ่าเคารพบิ๊กป้อม
แต่เคารพบิ๊กป้อมแต่ไม่เอาบิ๊กตู่นี่
ใช่
แต่อันนี้คือ
ที่ผ่านมาเขาก็เป็นฝ่ายรัฐบาลที่แค้นบิ๊กตู่
อ่า
เคารพบิ๊กป้อมเหมือนกัน
คือ ตอนนี้คือ
ไม่ได้ต่างกันนะ
สรุปว่าเปลี่ยนจากฝ่ายแค้นเป็นฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการ
อืมใช่
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมครับแล้ว
แต่ว่าคือเป็นทางการเพราะว่าลาออกจากวิป
ยังไงฮะ
คุณไผ่กับใครนะสองคนลาออก
อ่า
อ่า
จากวิปรัฐบาล
เรียบร้อยแล้วด้วย
ตกลงคุณธรรมนัสนี่ก็เป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหม
คุณธรรมนัส
ถึงเป็นแหละ
อ่ามันเป็น
เป็นหัวหน้าพรรคสิ
เป็นหัวหน้าพรรคเลย
หัวหน้าพรรคนี่เป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็คือประเด็นคือว่าก็หลังจากวันพรุ่งนี้เนี่ยกราบลาบิ๊กป้อมเนี่ยนะฮะกำหนดการที่สื่อเขารายงานก็คือ บิ๊กป้อมเนี่ยจะพบกับพรรคเล็กพรรคจิ๋วกลุ่มสิบหกเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
อืม
วัน วันวันที่สิบเจ็ดเสร็จแล้ววันที่สิบแปดเนี่ยพรรคจิ๋วอาจจะมีคิวพบกับร้อยเอกธรรมนัสด้วย อันนี้คือก่อนวันที่สิบแปดนะวันจันทร์นะหลังจากนั้นอภิปรายไม่ไว้วางใจเริ่มวันอังคาร
อืม
คนก็เลยแบบ คาดหวังเรื่องคะแนนเสียงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่ามันจะมีอะไรบ้างจากกลุ่มสิบหกแล้วก็กลุ่มเศรษฐกิจไทยร้อยธรรมนัส อันนี้เป็นเป็นประเด็นที่คนคาดการณ์ก่อนเข้าสู่สัปดาห์แห่งการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ
ผมผมมีสองเรื่องนะ
ครับ
เรื่องแรกผมคิดว่าคุณธรรมนัสเนี่ย อ่า ชีวิตเขาพลิกผันบ่อยนะ
ใช่
จากระดับเป็นแทบจะเรียกว่าเป็น
ผู้จัดการรัฐบาล
เออ
อืม
กลายเป็นแบบเนี่ยแบบบักขำน้อยตุลาตุเลอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้เหรอภายใน
อืมอืม อืม
สองปีสามปีเนี่ยนะแล้วก็ข้อสองเนี่ย ผมว่ามวยล้ม
อืม
ในความหมายว่ายิ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบที่คือผมก็กดดันเพื่อไทยตลอดนะผมคิดว่ารอบนี้ควรอภิปรายนายกคนเดียวพอ
อืม
คุณไปอภิปรายเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเจอคุณธรรมนัสเนี่ยซึ่งเล่นเกมแบบแบบทำให้ไม่มีน้ำหนักเช่น
อืม
ผมพร้อมจะโหวตไม่เอาคุณประยุทธ์แต่ คนนั้นก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ผมก็ไว้ใจคนนั้นผมก็ไว้ใจใช่ไหมก็กลายเป็นว่าคุณเป็นฝ่ายค้านซึ่ง มี เขาเรียกว่าซอฟต์สปอตให้กับ
อืม
กับคนนู้นหน่อยคนนี้หน่อยอาจจะแค่ไม่เอาประยุทธ์แต่ว่าเฮ้ยคนนี้ผมไว้ใจอนุทินโหวตให้
คนอื่น ยกเว้นประยุทธ์
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ก็อาจจะไม่เอา
ถูกไหม
ประยุทธ์ไม่เอาสุชาติ
อ่าอ่าใช่
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ชัยวุฒิ
ใช่
อ่าซึ่ง
อ่าสามคน
มันแทบจะไม่ได้มีความหมายอะไรไงในทางการเมือง
ครับครับ
ถูกไหมผมถึงบอกว่าตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจส่งชื่อประยุทธ์คนเดียวเนี่ย
เออ
ไม่โดนสุชาติมาขยี้เล่นด้วยนะว่าเบอร์สิบเอ็ดเป็นใครอ่ะ
อ่าใช่
ก็ส่งประยุทธ์คนเดียวก็พอแล้วเพราะปีสุดท้าย
อ่าใช่ใช่
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ประยุทธ์อยู่ต่อถูกป่ะ
อืม
อันนี้ไปเอาคนโน้นด้วยคนนี้ด้วย
งั้นแสดงว่าด้วยอารมณ์ของความเป็นฝ่ายค้านของร้อยธรรมนัสเนี่ยมันจะไม่เป็นฝ่ายค้านเต็มรูปเหมือนก้าวไกล
ถูก เอ
ใช่ไหมหรือเพื่อไทยเป็น
อ ใช่เออแล้วมันก็จะทำให้คะแนนมันแกว่งไปแกว่งมา
อืมอืม
มันก็ทำให้
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
สปอตไลท์มันไปส่องว่าแทนที่ไปส่องประยุทธ์ใช่ไหมเพราะประยุทธ์ตอนนี้ตกเวทีไปแล้ว
ใช่ ครับ
กลายว่าเฮ้ยคนไหนได้คะแนนเยอะคนไหนได้คะแนนน้อยไปไปมาอนุทินเป็นนายกเลยนะเนี่ย
อืมอืม
ใช่ป่ะจากคะแนนที่ได้ใช่ไหมเขาเรียก
อนุทินไม่ให้ไปหรอก
ครับ
อะไรนะอะไรนะคนที่ less evil ที่สุดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ the lesser of all evils ไอไออ่าคุณธรรมนัสให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้นะฮะเขาก็บอกว่าอ่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่นะฮะในการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปาง
มีบางคนไปหาว่าล้มมวย
ใช่เขาบอกว่าไม่ได้มีไม่ได้มีละครอะไรคือเขาเขาไม่ได้แกล้งแพ้
เอ่อมวยล้ม มีดีลลับกับเพื่อไทย
อืม
เล่นลิเกโรงใหญ่มีดีลลับกับเพื่อไทยแกล้งแพ้ในการเลือกตั้งซ่อม
ไม่ได้ต้องการแพ้
สร้างเงื่อนไขไปอยู่ฝ่ายค้าน
มันนั่นไปหน่อยมันเวอร์ไปหน่อยอันนี้
เออนี่มันก็เวอร์ไปหน่อย
อ่าเวอร์ไปหน่อยคุณธนพรศรีอากูลเขาพูดถึงประเด็นนี้แล้วคุณดนัยมหาสวัสดิ์เขาสัมภาษณ์แต่ว่าร้อยธรรมนัสเขาก็ phone in หลังจากนั้นแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีดีลอะไรอย่างนั้น แล้วก็เขาเขา ดูดูลงพื้นที่ดูแลพื้นที่แล้วก็บอกว่ารอบนี้มันเป็นการสู้กันระหว่างอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมซึ่งต่างจากการเลือกตั้งซ่อมเมื่อปีหกสามที่ตนยอมรับว่าได้คุยได้เจรจาในพื้นที่แต่ครั้งนี้ไม่ได้คุยแล้วครั้งนี้องคาพยพ ของฝ่ายต่างๆซึ่งเป็นเหมือนแกนนำที่แบบเชื่อมกับอำนาจรัฐเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาช่วย ก็คือกลายเป็นว่าฝ่ายค้านเต็มที่ก็ไม่ได้เป็น แล้วก็ไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลเต็มที่ด้วย
ก็ นักข่าวก็ถามอยู่นะว่า ผลพลแพ้ขาดทำไมไม่ขอความช่วยเหลือคุณพินิจจันทรสุรินทร์ใช่ไหม
ครับ
เออก็ ก็บอกว่าไม่ได้ขอไม่อยากรบกวนเพราะทราบว่าภรรยาป่วยอยากเดินด้วยตัวเองอันนี้ก็สะท้อนละฮะว่าครั้งที่แล้วอะขอความช่วยเหลือคุณพินิจ
แต่ผมว่ารอบนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ด้วยเปล่าว่า
อืม
มันเป็นแบบ คือท้ายท้ายเกมแล้วอ่ะ
อืม
ก็เหมือนส่งตัวสำรองเล็กๆลงคือต่อให้บอกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่อ่ะมันก็ไม่ใช่พลังประชารัฐชนกับเพื่อไทยไม่ใช่
อืมอืม อืม
ถูกว่ามันก็คือต่างฝ่ายก็ต่างปล่อย
ครับ
ปล่อย
ต่างฝ่ายต่างปล่อย
ปล่อยทีมเล็กอ่ะทีม
แล้ว
อืม
เล็กลงไปเล่นกัน
คุณธรรมนัสก็ ก็ไม่ได้ลงในฐานะรัฐมนตรีด้วยไงบารมีไม่เท่าเดิม
อ่า ใช่แล้วก็เป็นเศรษฐกิจไทยสู้กับเสรีรวมเสรีรวมไทยใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ครับ
มันไม่ได้เป็นแบบโอ้โหระดับชนช้างพลังประชารัฐชนกับเพื่อไทยหรือว่าชนกับอ่าอะไรอ่ะก้าวก้าวไกลอย่างเงี้ยใช่ไหมคือมันก็แบบ
อืม
นะก็
ฮะ
หมายความว่าเป็นรางวัลให้คุณเสรีไปมีสสเขต
ฮะพิธีกรพิธีกรเขาถามคุณธรรมนัสว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าทางพรรคเพื่อไทยอยากจะรู้ว่าฐานที่แท้จริงของพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นมีแค่ไหน
ใช่ไหม
นะคุณธรรมนัสเขาก็ตอบเชิงอ่าอ่ารับรับนะปัดปัดเขาบอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้
โอ้
ทั้งนี้จากการเลือกตั้งยอมรับว่าเรามีฐานเสียงประมาณ สามหมื่น แต่ว่า สามหมื่น นี้สำคัญ สำคัญนะฮะแต่ว่ามันไม่พอชนะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็สามหมื่นนั่นเป็นฐานที่คุณ อะไรนะผู้สมัครเนี่ยแกได้อะนะก็ตอนตอนปีหกสอง
ครับ
ก็
ครั้งนี้ก็กลับไปสามหมื่น
อย่าไปขย่มแกมากเลยเพราะว่า มันไม่ใช่พื้นที่แข็ง ถูกไหม
อืม
เออไปจัดที่พะเยาแล้วแพ้ดิ
อืมอืม
อันนั้นอ่ะใช่ป่ะ
ครับ
คุณธรรมนัสก็ยืนยันว่าถ้าไปแกล้งแพ้เนี่ยมันก็มีปัญหาใช่ไหมมันก็มันก็มีปัญหาต่อเครดิตพรรคไงเขาก็บอกนี่ไงก็ พรรคเสียเครดิตเสียทรงมวยกับผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครหลายคนนักการเมืองท้องถิ่นจะมาอยู่กับเราหลายจังหวัดโดยเฉพาะอีสานถอนตัว
ครับ
เเพราะฉะนั้นถามว่าแกล้งแพ้แล้วได้อะไร
อืมไม่ได้อะไร
คือพวกที่วิเคราะห์แกล้งแพ้เนี่ยแกล้งเพื่ออะไรเพื่อกลับไปอยู่เพื่อไทย
อ่ะ
ตลกอ่ะ
ฮะ และ
ถ้า
พูด
เพื่อถ้าเพื่อไทยเอาเนี่ย มันเป็นของร้อนนะเพื่อไทยจะเสียมากกว่าได้
อืม
เพื่อไทยก็เสีย
เลยนะ
อืมอืม
ถูกไหม
เพื่อไทยก็รับไม่ได้
เพื่อไทยก็เสีย
เป็นเป็นพรรคแนวร่วมกันน่ะได้
หรือว่าเพื่อไทย เพื่อไทยรับไม่ได้หรือเพื่อไทยอยากรับแต่รับไม่ได้ต้องพูดให้จบก่อน
เออ
อ้าว
<laughs> คือเขาเป็นพรรคเป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันได้เป็นแนวร่วมกันได้แต่
อ่าเป็นพันธมิตรอ่า
อ้าวงี้
รับกลับมาเพื่อไทยก็เหนื่อยนะ
นะฮะ
เออ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเขาตอบเรื่องร้อยธรรมนัสนะฮะ
อ่า
เขาเขาบอกว่า ผลการเลือกตั้งบ่งชัดบ่งชี้ชัดเจนว่าฝ่ายประชาธิปไตยมีความเห็นร่วมกันมาตั้งแต่ต้นส่งพรรคเสรีรวมไทยให้ไปสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งขณะนั้นเป็นอดีตสสของพลังประชารัฐ ย้ายมาอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งยังไม่ประประกาศตนเองชัดเจนว่าอยู่ฝ่ายใดทุกคนก็เข้าใจว่าอยู่ฝั่งรัฐบาลพอผลการเลือกตั้งออกมาหักปากกาโพลหักความคาดหมายของทุกฝ่ายอย่างสิ้นเชิง โพลทุกโพลฝ่ายรัฐบาลชนะขาดแต่ผลการเลือกตั้งออกมาพรรคเสรีรวมไทยชนะขาดข้อเท็จจริงบ่งชี้ว่าคะแนนนิยมอยู่ที่ฝั่งประชาธิปไตย
ครับ
ส่วนร้อยธรรมนัสจะมาหรือไม่มาอย่างไรเนี่ยนายแพทย์ชลน่านเขาบอกว่าก็ เขาไม่ตอบเรื่องนี้นะเดี๋ยวนะเขาบอกว่าอะไรการตัดสินใจการเมืองเป็นตัดสินใจที่ที่สำคัญเหตุผลที่เขาตัดสินใจย่อมเป็นเหตุผลที่เชื่อถือได้มันบ่งชี้ชัดเจนถึงกระแสนิยมฝ่ายประชาธิปไตยนี่เขาพูดถึงประชาชน
ก็ทั้งผลจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกระแสชัชชาติแลนด์สไลด์แล้วก็
อืม
อืม
ที่ลำปางก็ทุกอำเภอ
อืม
ก็ชนะทุกหน่วย
ฮะ
เขาก็บอกว่าอันนั้นน่ะการที่รัฐบาลบอกว่าไม่ได้สะท้อนภาพเลือกตั้งใหญ่เป็นแค่คำพูดปลอบใจตัวเอง
อ่าแต่ว่ากรณีจะย้ายมาหรือเปล่าเนี่ยนายแพทย์ชลน่านเขาบอกอย่างนี้นะพี่ถึงเขาบอกว่าในเมื่อประกาศไม่อยู่ฝ่ายรัฐบาลแล้วเขาเขามาเป็นฝ่ายตรวจสอบจะไม่เรียกฝ่ายค้านไม่ได้
เพราะ
ทิศทางในการทำงานก็คงชัดเจนว่ารัฐมนตรีที่เขารอดูข้อมูลที่จะถูกอภิปรายก็คงเห็นพ้องกับฝ่ายค้านเรา คงลงมติไปในแนวทางเดียวกัน
อ่า
คือตอนนี้เขา เขาก็รอดูนั่นแหละกันนั่นแหละว่าตกลงเศรษฐกิจไทยจะร่วมอภิปรายไหม
อืม
ถ้าถอนตัวเป็นมาจากฝ่ายรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านใครจะอภิปราย แล้วจะมาร่วมอภิปรายตรงไหน
เออผมว่าก็พูดให้ชัดไปเลยดีกว่าว่าอยากรู้ความจริงใจก็อยากให้คุณธรรมนัสอภิปรายพลเอกประยุทธ์
อืม
เออ
ถ้าอย่างนั้นสนุก
ใช่ไงผมบอกเนี่
แน่
มาแน่นอนนะ
ยปิดท้ายเลย ปิดท้ายเลยไง
คนสุดท้ายนะ
เป็นคนสุดท้ายแต่ปกติคือปกติเนี่ยผู้นำฝ่ายค้านก็
อ่าอภิปรายเลย ให้คุณพิธา
ประธานวิปประธานวิปต้องสรุปสิปกติ
คุณพิธาเปล่า
ไม่ไม่ปกติมันจะเป็นคุณสุทิน
อ๋อคุณสุทิน
ไม่แต่ว่าโดย
แล้วเปิดโดยหัวหน้าพรรค
เออเปิดโดยผู้นำฝ่ายค้าน
อ่
ไม่
แล้วปิดโดยคุณสุทินรอบนี้ก็คุณสุทินก็อาจจะให้คุณธรรมนัสอภิปรายประยุทธ์
า
แทน
อืม
ปิดท้ายเลยช่วงพรามไทม์
ไม่พี่พี่ ที่พี่ถึกพูดมา
<laughs>
มันเหมือนพูดเล่นแต่จริงๆแล้วถ้ามันทำได้เนี่ยสำหรับประชาชนเนี่ยนั่นคือมวยคู่เอกซึ่งเขาอยาก
ไม่ใช่
อืม
เห็นนะ
ไม่ใช่ที่มันทำได้ที่มันต้องทำ
คือถ้าร้อยธรรมนัสอภิปรายพลเอกประยุทธ์เนี่ยอย่างเงี้ยเรตติ้งกระฉูด
อย่างเงี้ยถึงจะของจริง
อืม
ใช่เฮฟวีเวทเลยอันเนี้ย
เอออันนี้คือแบบอันเนี้ย
ชกกันซึ่งซึ่งหน้าผมจะ enjoy มากเลย
ไอ้ ทฤษฎีตรงๆเนี่ยเขาเรียกอย่างเงี้ยคือเป่านกหวีดของจริงถูกไหม
อ่า
ใช่ไหม whistleblower ของจริงก็คือว่าคุณอยู่ฝ่ายนั้นมาก่อนแล้วคุณออกมา
แล้วก็
แล้วคุณก็ประกาศให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ซัดตรงๆในสภาไปเลย
ใช่ก็จบเลย
แบบโปร่งใสแต่ว่าคุณธรรมนัส
นะครับโดยมีบิ๊กป้อมนั่งนั่งยิ้มอยู่ด้วย
นั่งนั่งยิ้มอยู่ด้วย
หรือ นั่งแกล้งทำเป็นหลับอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้
นั่งหลับนั่งหลับก็ได้
ภาพมันจะแบบว่าโอ้โหบาดบาดหูมาก
ไม่แล้วถ้า แต่ว่าไอ้
แล้วหลับอ่ะโอ้โหภาพนั้นมันจะ
แต่
คืนเคลงมากอ่ะ
แต่ฉากที่ร้อยธรรมนัสยืนอภิปรายเนี่ยที่เมื่อกี้เราสนทนากันเนี่ยมันคงไม่ได้เห็นจริงใช่ไหมคือ
ครับ ครับ มันต้องเห็น
อ้าว
ถ้าไม่เห็น
มันควรจะเห็นสิถ้าไม่เห็นจะเป็นฝ่ายค้านได้ยังไงล่ะแล้วคุณจะแล้วคุณจะกู้เครดิตของเศรษฐกิจไทย
ถ้าไม่เห็นจะเป็นฝ่ายค้านได้ไงหัวหน้าพรรค
เพราะฉะนั้น
ได้ยังไง
เอาพูดง่ายถ้ามาก็ต้องมาให้เต็ม
ถ้ามาต้องอภิปรายพลเอกประยุทธ์
อ่า
ถ้าคุณจะเป็นเศรษฐกิจไทยที่ได้สสคุณต้องแทง
อ่า
อ่า
อ่านี่นี่
แทงตอนนี้แล้วว่าคุณจะเอาอะไร
นี่ยังมีเวลานะครับสำหรับหมอชลน่านและพรรคเพื่อไทยที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ไปเลย
อ่า
นะครับแล้วขายขายไอเดียขายไอเดียก้าวไกลด้วยนะก้าวไกลก็พูดประโยคนี้เลยว่ายินดีรับ
ไม่ มันเหมือน แต่สำคัญนะ
คุณธรรมนัสมาเลยแล้วก็อยากมอบให้คุณธรรมนัสเนี่ยเป็นหนึ่งในอภิปรายพลเอกประยุทธ์นะครับเป็นอาจจะไม้สองรองจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
อภิปรายปิด เป็นไฮไลท์ไงเป็น
มันเหมือน
เป็นทีมเนี่ย
ไฮไลท์ช่วงท้ายไงปิดท้ายไง
อันนี้สำคัญเพราะว่าเวลาคุณแข่งขันกีฬาอยู่สมมุติว่าคุณได้เพื่อนร่วมทีมใหม่
นะครับ อ่า
แล้วคนนั้นเป็นดาวซันโวเนี่ยนะ
โอ้โห
พร้อมยิงเนี่ยนะคุณต้องคุณต้องคุณต้องส่งให้เขา
โอ้โห
ใช่ไหมคุณต้องส่งให้เขา
เนี่ย
คุณต้องชงให้เขาคนนี้
คือพูดง่ายๆเหมือนเตะบอลอ่ะอันเนี้ย
ฮะ
assist แล้วโยนลูกไปให้แล้ว
ถูก เพื่อนร่วมทีมคนใหม่
ใช่ไหม
เพื่อนร่วมทีมคน
assist แล้วส่งแล้ว
แล้วแล้ว
เออ
ถ้าไม่ยิงเนี่ยถ้าไม่ยิงเนี่ยจะไว้ใจได้ไง
ครับก็นะ
โอ้โคตรเหลาอะรายการนี้
ส่วนแต่อันนี้แต่ว่าประชาชนเขาเรียกร้องจริงนะผมคิดว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเขาตอบคำถามเรื่องการจัดลำดับ ว่าจะเป็นภูมิใจไทยอยู่ต้นๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยสามปหรือไม่
อืม
เขาบอกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมอบให้ประธานวิปฝ่ายค้านกับคณะทำงาน
อืม
ดูรายละเอียดจัดอันดับว่าจะเริ่มที่ใครจบที่ใครแต่ว่า แต่ว่าเห็นบอกว่ามันจะจบที่สามปเห็นหลายสำนักเข้าพาดหัวว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่
คือผมว่าเอาให้จริงดีกว่าผมก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
อืม
คือออกเป็นออกเป็นตารางมา
ครับ
ว่าสมมุติมีสามวันใช่ไหมครับวันแรกใคร
อืม
วันที่สองใครวันที่สามใครในช่วงไหนคือคนจะได้เลือกดูได้ไม่ใช่ว่า
อ่า
อยากขึ้นมาอยากพูดอะไรก็พูดอยากพูดใครก็พูดคนมันไม่ดูแล้ว
ใช่
จัดเป็นอีเวนต์เหมือนเมืองนอกมี guest มี
เออ
speaker อ่า keynote speaker วันวันไหน
ไม่ก็คือจัดไปเลยว่าชั่วโมงนี้สามชั่วโมงนี้อภิปรายใครสามชั่วโมงนี้อภิปรายใครแล้วก็แล้วก็อัดไปทีละคนให้ข้อมูลมันครบถ้วน
อืม
วันแรกใครด้วยวันแรกใครมีใครบ้างอะไรเงี้ยคือกระจายแล้วก็
ใช่ อ่าสมมติเอาก่อนเลยต้องการเปิดด้วยอนุทินก็เปิดอนุทินให้จบ
อืม
ใช่ไหมอ่ะนี่ภูมิใจไทยนะแพ็คนี้
อืม
เสร็จแล้วมาอ่ะประชาธิปัตย์นะแล้ววันสุดท้ายก็เอาให้เต็มจะได้ไม่ต้องลุกไปไหนไง
เอาให้เต็มที่ อ่า
ไม่ใช่อ้างไง
เขาก็กะเห็น เห็นเห็นอ่านข่าวเขาบอกว่าวันแรกจะเป็นภูมิใจไทย
อืม
ถัดมาก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นพลังประชารัฐ
อืม
นะพวกสสเออพวกรัฐมนตรีพลังประชารัฐแล้วก็อาจจะเป็นประชาธิปัตย์
อืม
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 สลับกันอยู่ยังไม่แน่ใจจะปิดด้วยสามปอ
อ่าก็หมายความว่าวันสุดท้ายหรือเปล่ากี่วันใช่ไหมครับเอาให้ชัดไปเลย
ครับ คุณ
คนก็จะได้รอดูถูก
คุณสุทินคลังแสงนะครับวิปฝ่ายค้านเขาบอกว่า
ครับ
เรื่องเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะมามาร่วมได้ได้ปรึกษาที่ปรึกษาในสภาแล้วแล้วก็มันไม่ได้ขัดข้อบังคับการประชุมไม่ได้มีอะไรปิดกั้น
อภิปรายได้
ก็สามารถอภิปรายได้นะครับส่วนทางวิปฝ่ายรัฐบาล
แต่ว่าตอนนี้เตรียมลงตัวแล้ว ถ้าจะอภิปรายก็พิจารณาดูแต่ผมคิดว่าถ้าคุณธรรมนัสอภิปรายทุกคนก็ยินดี
อืม นะเพราะฉะนั้น
อืมขอให้จริงเหอะ
อืม
มันแน่นอน
<laughs>
ผมว่าการอภิปรายของคุณธรรมนัสเนี่ยจะกำหนดอนาคตของคุณธรรมนัส ใช่ไหมฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้ามันบาดใจมากเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้บิ๊กป้อมถ้าไม่หลับก็เดินจากห้องไปให้ใครหามให้ใครหามออกไปก็ได้
มัน ไม่ถ้าถ้าถ้าท้ายที่สุดร้อยธรรมนัสบอกว่าผมทำเพื่อบิ๊กป้อมเนี่ยนะมันเลยมันอันนั้นจะหนักเกินไป สำหรับบิ๊กตู่คราวนี้ประธานวิปรัฐบาลคุณนิโรธสุนทรเลขาเขาบอกว่าอย่างนี้
อืม ครับ
เขาให้สัมภาษณ์กรณีเศรษฐกิจไทยออกจากวิปรัฐบาลเนี่ยนะสองสสเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาบอกว่าวิปรัฐบาลก็ยังมีกรรมการอีกเยอะไม่ได้มีผลกระทบการทำงานอย่างไร
ครับ ครับ
แล้วผู้สื่อข่าวถามต่อว่ามองการลาออกจาก จากรัฐบาลของเศรษฐกิจไทยเนี่ยจากวิปรัฐบาลเนี่ยมองอย่างไรเขาบอกว่า จากที่ฟังข่าวเขาก็อาจจะคิดว่าจากผลการเลือกตั้งซ่อมเขตสี่จังหวัดลำปางนั้นพวกเขาพ่ายแพ้แต่ส่วนตัวคุณนิโรธสุนทรเลขาเขาบอกงี้ส่วนตัวเขามองว่าไม่ได้แพ้ เพราะจังหวัดลำปางเป็นพื้นที่ไข่แดงของพรรคเพื่อไทยก็ คือมันมันคือ
การมี
มัน
การได้คะแนนถึงสามหมื่นไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่า
คุณนิโรธก็ชม <laughs> เก่งแล้วที่ทำได้ขนาดนี้
อ่า
คือโทษคือจะไปเหลาให้เขาแตกกันเองระหว่างเสรีรวมไทยกับเพื่อไทยอะเหรอ
อ่า แต่ว่าในที่สุดถ้าเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยอาจารย์พิษสมมติเพื่อไทยส่งเสรีรวมไทยส่งแล้วก็เศรษฐกิจไทยส่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะแตกนะเสียงอ่ะใช่ไหมมันก็จะกระจัดกระจายไม่เหมือนรอบนี้
ก็เป็นไปได้แต่เราต้องดูก่อนว่าตกลงเขาจะเอากันยังไง
อืม
ก็คงคุยกันแหละ
นะฮะก็แต่รอบที่ผ่านมาคือเกือบ หกหมื่น ที่มันไม่ไม่กระจายที่มัน แลนสไลด์ของเสรีรวมไทยนะฮะ
อืม
ส่วนการปรับกลยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะรับมือกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคุณนิโรธสุนทรเลขาเนี่ย เขาบอกว่าก็ตอนนี้ไม่มีอะไรแปลกใหม่ตอนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนอื่นนายกก็ถูกโยงไปไปหาอยู่แล้วทุกวัน ส่วนทีมปราบมารกับ เจ้ายุทธ ก็ไม่ได้ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษทั้งนี้เพราะว่าการเตรียมรับมือซักฟอกนั้นหากอ่านหากหากเราอ่านหนังสือทั้งปีก็ไม่ต้องทำการบ้านหรือดูหนังสือสอบ เพราะว่าเราอ่านหนังสือมาตลอดทั้งปีอยู่แล้ว
ครับ
ก็
เวลาสอบก็จะช
จิริงๆคะแนนรัฐบาลเขายังเกินอยู่ต่อให้เอาพรรคเล็กไปด้วยเขาก็ยังเกินอยู่คุณหมอชลน่านก็บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะมีเศรษฐกิจคะแนนเศรษฐกิจไทยมา
วๆ
แต่ฝั่งเราก็มีงูเห่า <laughs> เขาบอก
นั่นแหละ
ก็
อ่าแต่ว่า
วัดไปวัดมา
เดี๋ยวนะเขาเขายอมรับว่ามีเหรอฮะ
ไม่แน่ใจนะ
มี
มันต้องมีทุกครั้งแต่ว่าประเด็นคืองูเห่าเดิมเนี่ยมา
อ๋อ
report กับคุณธรรมนัสไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าคุณธรรมนัสย้ายมาเนี่ย
ไอ้งูเห่าที่มันไปกับตอนนี้ที่ไปกับภูมิใจไทยก็มีแล้วไง
งูเห่าจะไปไหนไง อ่า
อ๋อหมายความว่าในกลุ่มพรรคจิ๋วอ่ะกลุ่มสิบหกแล้วก็ร้อยธรรมนัสเนี่ยอาจจะรวมถึงไม่ถึงสามสิบสองก็ได้ใช่ไหม
อ่า เออไม่หมายความว่าเดิมเนี่ยคนที่คอยดูแลงูเห่าเนี่ย ใช่ไหมคนที่ประชุมกับงูเห่าเนี่ยหรือว่ากินกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็คือคุณธรรมนัส
อืม อืม
ใช่แต่อันนั้นคือพรรคเล็ก
ทีนี้พอคุณธรรมนัสย้ายมาแล้วไง
แต่ว่าแต่ว่าที่ไปกับคุณเอ่อคุณอนุทินเนี่ยก็มี
อืม
อืม
ตอนตอนหลังๆคือไปกับคุณอนุทินละ
คือผมว่าตอนนี้คุณอนุทินเนี่ยต้องมานั่งคิดเลย
ฮะ
ใช่
ว่าจะทำยังไงไม่ให้ได้รับความไว้วางใจมากจนน่าเกลียด
อืม
นึกออกไหม
จริงเหรอ
จริง โอ้ยถ้านำโด่งมาคนเดียวนะ
ฮะ
เครียดอะปาดเหงื่อ
ครับ
นึกออกป่ะชนะสักคะแนนสองคะแนนเนี่ยพอดูน่ารักเพื่อนไม่เกลียดไง
อืม ฮะ
เหมือนอารมณ์แบบว่า เต็มร้อยอะนึกออกป่ะใครๆก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะเสี่ยง
ครับ ครับ
เสี่ยงตรงไหนผมไม่เห็นว่าอนุทินเสี่ยงตรงไหนเลยอนุทินก็อยู่ตรงเนี้ย
เสี่ยง เชื่อดิ ก็ใช่แต่ถ้าได้ได้คะแนนเกินไปอ่ะ
เป็นรองนายกตลอดชาติอ่ะ
ก็ถูกเขาก็ก็จะเป็นประมาณนี้ถูกไหมล่ะ
เขา เป็นนายกก็ไม่ได้
ก็ใช่ไงแต่ถ้าถ้าได้คะแนนสูงเกินไปเนี่ยล่อเป้าไง
ใน อืม
แกก็ under the radar ตลอดอยู่แล้วนอกว่าคือแกจะแกมาทำตัวเด่นทำไม
ครับ
ใช่ไหมก็เอาแบบคะแนนสองคะแนนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหชนะนายกสักสิบยี่สิบคะแนนเนี่ยเครียดนะ
ใน อืม
เครียดนะ
ครับในขณะเดียวในขณะเดียวกันคุณคุณธนกรโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าวันนี้ฝ่ายค้านเริ่มเห็นแววว่าตนเองจะไปไม่รอด
ครับ อ้าว
เพราะหาข้อมูลทุจริตไม่ได้ตามที่โม้เอาไว้จึงรีบออกมาโยนบาปให้คนอื่นว่าหากผลโหวตออกมาว่ารัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นได้รับเสียงไว้วางใจอย่างล้นหลามเป็นเพราะฝ่ายค้านที่เป็นงูเห่าถูกซื้อตัวไปเยอะ จนเป็นตัวแปรที่มีผลพอสมควร
อืม
นะคุณธนกรเขาก็
ผมก็ชอบความ
คุณธนกรเขาก็ปรามาสอย่างเงี้ยคือ
ผมชอบความพยายามของคุณธนากร
คือ
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วใครจะไปหาประเภทแบบอ๋อนี่มีเงินโอนเข้ากระเป๋าประยุทธ์อะไรใครเขาทำกัน ไม่มีหรอก
ไม่แต่ผมผมชอบประเด็น
เขาเขาไม่มีหรอก
ผมชอบประเด็นคุณธนากร
มันมีแต่ว่าคือคุณไร้ประสิทธิภาพอ่ะ
อ่าแต่คุณธนากรแกก็พยายามหามุมให้ได้ไง
อืม
ใช่ไหมแกจะพลิกยังไงให้ได้
อืม
ถูกไหมแกก็จะอ้างไปทางโน้น
ครับ ส่วนแกนนำกลุ่มสิบหกนะฮะคุณพิเชษฐ์เสถียรชวาลสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ เขาเอ่อเขา
อ๋อนี่เขาย้ายเข้าไปแล้วเหรอ
เขาคืองี้ไหมเขาเขาอยู่
เขาย้ายไปแล้วเฉพาะตัวแกย้ายไปแต่ตัวแกยังถือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มสิบหก
อ่า
แล้วกลุ่มสิบหกเอายังไงเนี่ยนะเพราะว่าคนก็ถามว่าจะจับมือทำงานกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ก็คือว่า
ใช่
สิบแปดและสิบเก้ากรกฎาคมนี้เนี่ยนะฮะไม่จันทร์ก็อังคารเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสจะหารือกับกลุ่มสิบหก
ครับ
ถึงแนวทางในการทำงานร่วมกัน
ส่วนวันที่สิบเจ็ดจะไปพบ
สิบเจ็ดเจอพลเอกประวิตรก่อน
พลเอกประวิตร
อืม
ที่บ้านป่าลอยต่อ
อ่า ส่วนแนวส่วนเรื่องของการถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมอของพรรคเล็กนั้นเนี่ยจะไปหารือกันในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้โดยจะดูจากผลอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีก่อน แล้วค่อยมาวัดผลกัน เพราะจะให้ประกาศถอนตัวทันทีคงไม่ได้ อ๋อนี่คือเขาก็เปรยไว้ล่วงหน้าเลยนะ ว่าเขาพร้อมอ่ะหันหลังให้รัฐบาลอยู่แล้ว ค่อนข้างเคลียร์
แต่ก็จะเป็นคนที่งงไง
อ่า
พร้อมหันหลังให้รัฐบาลในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเล็กแต่ตัวเองอ่ะเป็นสส
ยัง
พลังประชารัฐ
บัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
ยังอยู่ยังไม่ได้ทิ้งตรงนั้น
ซึ่งเพิ่งย้ายไป
เพิ่งย้ายไป
คือตกลงคนนี้เขาเขา
แกย้ายไปแบบคุณไพบูลย์ไง
อ่า
อ่า
รอบนู้น
คุณไพบูลย์นำร่องแกก็เลยไปได้
ไม่แต่งงไงงงอะแก
คือ แต่กลุ่มนี้เขาก็
ไม่แต่แปลว่าแกยังไม่ได้ยุบพรรคเหรอ
น่าจะยุบมั้ง
เออเพราะว่าคุณไพบูลย์เนี่ยแกแกปิดพรรคของแกไปแล้วไม่เอา
ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ก็คือคงปิดพรรคคล้ายๆกันอ่ะ
แต่ยังเป็นหัวหน้ากลุ่มได้ด้วย
อืม
อืม
เอาเอาเข้าไปประเทศนี้
คุณพิเชษเขาบอกว่ากรณีสิบเจ็ดกรกฎาคมที่มูลนิธิป่ารอยต่อที่นัดหารือพรรคเล็กเนี่ย คุณพิเชษก็เชื่อว่าพลเอกประวิตรคงเรียกไปสอบถามเรื่องการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคเล็กเพราะจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการลงมติในครั้งนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูสุดสัปดาห์นี้ก็คงจะมีอะไร ให้ดูกันนะครับสำหรับคนซึ่งตามการเมืองนะฮะ
ครับ
คำถามซึ่งเราถามท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานนี้คุณคิดว่าสิ่งแรกที่ร้อยธรรมนัสและพรรคเศรษฐกิจไทยควรทำก่อนที่จะเข้าร่วมฝ่ายค้านคืออะไร
ครับ
ที่เราให้โหวตกันคือหนึ่งขอโทษประชาชนที่ร่วมเป็นนั่งร้านให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นรัฐบาลตั้งแต่แรก นะฮะอันนี้มีคนโหวตก็มากันถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน แสดงความจริงใจผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะไม่ถึงขั้นขอโทษก็ได้นะอันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ข้อสุดท้ายฮะโหวตกันเยอะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ร้อยธรรมนัสแฉทุกอย่างที่ประชาชนควรรู้ และทำตามข้อหนึ่งและข้อสองด้วย
<laughs> แฉทุกอย่าง
แฉทุกอย่างเส้นเลือดใหญ่
รอออกมดดำแล้วกันเนี่ย
<laughs>
นั่น นั่นคืออ่านั่นคือเมื่อวานนี้ส่วนคำถามวันนี้นะฮะ
ครับ
เนื่องในวันหยุดนะครับวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะฮะ
ครับ
เราเลยถามเรื่องวันหยุดกันคุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีการประกาศ ว่าให้ให้วันหยุดราชการยาวๆเยอะๆเดี๋ยวนะเขาประกาศมาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ใช่พรุ่งนี้ไง
ใช่
Bridge ก็เรียก Bridge Holiday
หยุดห้าวัน
อ๋ออย่างประเภทเชื่อมให้มัน
อาทิตย์หน้าก็อาทิตย์นู้นก็หยุดเอ่อสี่วัน
อ๋ออันนี้เรา
อันเนี้ย
อันนี้ตั้งคำถามให้คนวิจารณ์ใช่ไหมว่าวันหยุดมันเยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่
เราให้คุณเลือกนะครับดีกระตุ้นเศรษฐกิจคนจะได้ไปเที่ยวสองไม่ดีหากเกิดวิกฤตเร่งด่วนหยุดกันหมดจะแก้ปัญหาอย่างไร หรือสามเฉย
คือ ผมนี่เซ็งกับการหยุดยาวมากนะ
ๆฮะ
ในทางหนึ่งเราก็ชอบแต่อีกทางเราก็ไม่ชอบนะ
อืมอืม
คือคุณเวลาคิดเรื่องนี้มันต้องคิดหลายๆมุม
อืม
เช่นหยุดยาวจะได้ออกไปเที่ยวเอาแล้วที่คนเขาหาเช้ากินค่ำอ่ะ
อืม อืม
หยุดยาวเขาอะไรกินอ่ะลูกจ้างที่เขาได้รับเงินเดือนรายวันอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วสองเนี่ย ผม หาหมอโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
อืม
เฮ้ยคุณหยุดทีเนี่ยสามวันแล้วเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์เฉพาะคลินิกพิเศษนะ
อืม
ก็แปลว่าตอนเนี้ยคนที่ป่วยจะไม่ได้ป่วยหนักเนี่ยโอกาสที่เขาจะไปหาหมอหายไปห้าวันนะ
ลำบาก แล้วพอไปวันจันทร์หน้าก็คิวยาว
อืมก็เนี่ยผม
คิวยาวเหยียด
ผมไปเจาะเลือดเตรียมตรวจวันเสาร์อ่ะเพราะวันเสาร์ก็เปิดคลินิกพิเศษใช่ไหมผมต้องไปเจาะในวันอังคาร
ครับ อืม
แล้วคิดดูเดี๋ยววันอังคารมันคือวันสุดท้ายก่อนปิดอ่ะโอ้โหทะลักทลายอ่ะจะเป็นร้อยคนอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมคือเฮ้ยมัน บางเรื่องมันโอบางเรื่องมันไม่โอนะเว้ย
อืม
คือ
และเอกชนจริงไม่ได้หยุดนะ
คิด
ครับ
เมื่อวานนี้น้องผมยังไปทำงานอยู่เลย
คิดแต่ว่า
ครับ
คิดแต่ว่าอะไรอ่ะ ข้าราชการเป็นเอ่ออะไรมีข้าราชการเยอะๆมีเงินเดือนมีหลักประกันมั่นคงก็จะได้เป็นคนที่ใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า ไม่ เอ่อ มันนั้นมันเป็นทางเดียวครับแต่อีกทางหนึ่งข้าราชการหน้าที่หลักคือบริการประชาชนไม่ใช่เหรอครับ
ตลกอ่ะ เออ
อืม
ถ้าข้าราชการมีหน้าที่บริการประชาชนคุณหยุดสักห้าวันเนี่ย
อืม
แล้วประชาชนและธุรกิจเขาจะโฟลว์ไงฮะคุณหยุดห้าวัน
เอาเขา เขาไม่ได้มาจากข้าราชการสายบริการประชาชนเขามาจากทหาร ทหารนะหยุดกี่วันก็ได้นะ
เออ
ไม่กระทบกระเทือนนะ
อืม
อันเนี้ยผมคิดว่าต้องคิดดีๆนะฮะ
ครับ
ขนาดเอกชนเองเนี่ยเขายังไม่มีจะกินเนี่ย
ฮะ
แบงก์เบิ้งเนี่ยเขาต้องทุบตึกเขาขายตึกเขาแล้วก็ไปอยู่ตามไปขุดอยู่ในห้างอ่ะห้องเล็กๆอ่ะเพื่อจะเปิดทุกวันเพราะไม่งั้นเงินมันไม่เข้า
อืมอืมอืม ใช่ใช่
คุณยังใช้ระบบวิธีคิดเดิมว่าแบงก์เปิดสิบโมงเหมือนทำไมพวกเราหนุ่มๆเงี้ยเปิดสิบโมงปิดสามโมงครึ่งเงี้ยตายแบงก์อื่นเขาเปิดถึงสองทุ่มเงินก็ไหลเข้าแบงก์
อืม อืมอืม ครับ ครับ
เมื่อวานผมเอารถไปเข้าศูนย์
เขาดิ อ่า
ผมโทรไป ผมนึกว่าเขาไม่เขาปิดเว้ยไม่ไม่ปิด
อ่า ไม่ปิด
ไม่ปิด
เอกชนไม่ปิด
ครับ
เดี๋ยวนี้เอกชนไม่ปิด
แล้ว
อ่างานงานเดินหน้านะฮะก็
อ่า
คือมันต้องแบบคล้ายๆกับว่ามันไม่งั้นไม่มีกินอ่ะ
ฮะ
เออ
ทำไง
ที่เราเปิดประเด็นทั้งหมดในวันนี้วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะเป็นหนึ่งในวันหยุดห้าวัน
ใช่
นะฮะห้าวันรอบนี้
คือวันหยุดอ่ะหยุดมันก็มีส่วนดีผมเองก็อยากหยุดแต่อีกทางนึงถ้าเกิดคุณมีหน้าที่บริการประชาชนเนี่ยคุณต้องผัดเวรมานะ
ครับ
เฮ้ยระบบราชการหยุด แล้วทำบัตรประชาชนได้ไหม
อืม
เอาเอาแบบเบสิกเลยนะคุณเพิ่ม
ครับ
กลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้วที่แม่ผมตายถ้าหยุดห้าวันเงี้ยออกใบมรณบัตรไม่ได้เผาศพไม่ได้นะเว้ย
อืม อืม อืมอืมครับ
จริงป่ะ
ครับ
ซีเรียสนะทำเป็นเล่น
เดี๋ยว ครับ ช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับรวมทั้งที่คุณชูวิทย์ออกมาแชร์ด้วยนะฮะสักครู่ครับ